ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับผมฝนฟ้ามาดีจริงๆครับศรีสงครามตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ยังตกอยู่ลุงพร้อมเลยนะครับ เอาละมาที่เรื่องของกคศนะครับบอกว่าช่วงนี้เตรียมเปิดระบบนะครับให้ข้าราชการเข้าตรวจสอบข้อมูลตนเอง นะครับในระบบทะเบียนประวัติอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อที่จะกันความผิดพลาด ครั้งนี้นั้นก็จะเปิดให้เพียง1เดือนเท่านั้นนะครับคุณครูท่านผู้บริหารข้าราชการทุกท่านนะครับก็เข้าไปตรวจสอบที่เว็บของกคศ นอกจากนั้นทางดร.สุดศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าที่ผ่านมาระบบการคัดเลือกครูและบุคลากรทางการศึกษาและการสรรหาแต่งตั้งผู้บริหารมักจะมีปัญหาและการร้องเรียนเกี่ยวกับความเป็นธรรมต่างๆเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมต่างๆทั้งที่การดำเนินการก็เป็นไปตามระเบียบและขั้นตอนดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับซึ่งท่านปลัดบอกว่าเห็นน่าจะต้องมีการพิจารณาทบทวนหรือปรับปรุงกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวกับการคัดเลือกและก็สรรหาบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้เกิดความชอบธรรมและเป็นระบบที่มีธรรมาภิบาลซึ่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ผ่านมาก็มีการเสนอเรื่องการปรับปรุงระเบียบไปบ้างแล้วแต่ก็ต้องมาดูกันใหม่ทั้งหมดทั้งพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือพระราชบัญญัติครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นต้นว่าจะทำอย่างไรให้ระบบการคัดเลือกนะครับสามารถคัดเลือกคนที่ดีมีคนเก่งอย่างแท้จริงเพื่อเข้ามาทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติซึ่งที่พูดกันมากในเวลานี้ก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ต้องมีการปรับปรุงระบบนะครับเพราะว่าคสช.ก็มีความชัดเจนนะที่จะให้การดำเนินการคัดเลือกบุคลากรต่างๆเป็นระบบคุณธรรมโปร่งใสแล้วก็มีธรรมาภิบาลอย่างแท้จริงนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปมาทางข่าวเขตพื้นที่นะครับทางสปป.นครพนมเขต1ตอนนี้ก็ได้แจ้งเกณฑ์การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่64ปลายปีนี้นะครับที่จังหวัดสกลนครที่เว็บไซต์นะครับมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะฮะก็ไปตรวจสอบดูได้นอกจากนั้นนะครับบอกว่าทางสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมนักเรียนนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการแจ้งกำหนดการจัดโครงการนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับระหว่างวันที่28กรกฎาคมถึงวันที่1สิงหาคมณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมและสกลนครโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดให้เหมาะสมและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2551 รับทราบวิธีการกิจกรรมยุวกาชาดและก็รวบรวมข้อมูลการจัดกิจกรรมยุวกาชาดของสถานศึกษา เพื่อประกอบการปรับปรุงแก้ไขพร้อมสนับสนุนสื่อการจัดกิจกรรมให้กับหมู่ยุวกาชาด ดังนั้นนะครับทางเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนครพนมเขต 1 เขต 2 ก็ให้ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาด ทุกโรงเรียนนะครับในสังกัด ที่จัดกิจกรรมยุวกาชาดโรงเรียนละ2คนเข้าร่วมรับฟังการนิเทศนะครับในวันที่ 31 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ห้องประชุมรวมใจ 2 สพป.นครพนมเขต 1ก็ส่งแบบตอบรับนะครับภายในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับเรื่องของการติดตามและการประเมินผลการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ 2557 ซึ่งตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ดำเนินการติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ 2557 ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้กำหนดให้โรงเรียนนะครับได้รายงานเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนนะครับจะต้องดำเนินการศึกษาคู่มือ การรายงานข้อมูล แล้วก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของการกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับซึ่งมีปัญหาอย่างไรก็ ดูได้นะครับหรือว่าติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสพป.นครพนมเขต 1 และก็เขต 2 นะครับเรื่องของการสอบโอเน็ตนะครับก็ป.6 และม.3 นะครับซึ่งสถาบันทดสอบทางการศึกษาได้กำหนดวันสอบโอเน็ตแล้วนะครับป.6 และม.3 สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันที่ 31 มกราคมปี 2558 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นะครับดังนั้นทุกโรงเรียนนะครับต้องเข้าไปตรวจสอบข้อมูล รหัสต่างๆกรอกให้เรียบร้อยนะครับโรงเรียนแจ้งเพิ่มลดตามเว็บไซต์ของทางสำนักงานสทศ.นะครับซึ่งทุกโรงเรียนจะต้องส่งรายชื่อครูนะไปเป็นกรรมการควบคุมห้องสอบนะครับป.6 ชั้นม.3 ไม่เกิน 15 คนส่งมา 1 คนจำนวนนักเรียนชั้นป.6 หรือชั้นม.3 ไม่เกิน 30 คนส่งมา 2 คนนะครับเอายังไงรายละเอียดก็ดูได้ที่เว็บของสพป.นครพนมเขต 2ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับทางสพป.นครพนมเขต 2 โดยวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับได้มีโครงการจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติธรรม สู่การปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2557 ซึ่งกิจกรรมก็จะกระจายไปทั้ง 6 อำเภอนะครับก็จะมีการนิมนต์พระมาทำบุญตักบาตรนะครับฟังพระธรรมเทศนาซึ่งสพป.นครพนมเขต 2 ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสนองนโยบายตามแนวทาง การปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติ ครั้งที่1นะครับจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ30 กรกฎาคมที่สพป.นครพนมเขต2ก็จะมีผู้บริหารในสังกัดอำเภอศรีสงครามครูนักเรียนในเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามข้าราชการลูกจ้างในสังกัดสพป.นครพนมเขต2ทุกคนส่วนวันที่ครั้งที่2นะครับครั้งที่2ก็18 สิงหาคมที่วัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าเอาอย่างไรคุณครูท่านบริหารทุกอำเภอก็ตรวจสอบวันเวลาให้ชัดเจนกันแล้วกันครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ผมก็กล้ามาบอกว่ามีการประชุมในไทยครับที่ อาจารย์มนัสเหมือนมีทอล์กโชว์ นะฮะเรียกว่าฮาตกเก้าอี้วันนี้มีอีกหนึ่งวันก็คือเป็นปียะนะครับอาจารย์ใครสนใจก็ไปนั่งฟังได้ครับเวลาไม่ได้บอกมานะนี่เช้ากันแล้วกัน ครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ครับสำหรับในวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยนครพนมขอเรียนเชิญเข้าร่วมงานเสวนาวิชาการอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ผู้คนสองฝั่งโขงในวันที่30ครับในวันที่30คือวันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาที่ห้องประชุมพนมศิลป์ชั้นเอ็มคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมอย่าลืมนะฮะเป็นเรื่องสำคัญครับ เป็นการเสวนาวิชาการอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของ เราจะต้องศึกษาเรียนรู้นะครับเป็นเรื่องของผู้คนสองฝั่งแม่น้ำโขงครับวันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาที่ห้องประชุม พนมศิลป์ชั้นเอ็มของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมครับคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมครับ ครับถ้ายังไงแล้วเราก็
ก็มาเพิ่มเติมเต็มนะครับหลังจากฟังฮารีเพื่อนครูแล้วนะครับจากอาหารสมองฝาละเล็กละน้อยนะครับเติมต่อ ติดอาวุธทางปัญญาเข้าไปนะครับในวันนี้ก็นำเสนอข้อคิดดีๆจากท่านววชิระเมธี นะฮะมีความดีก็มีความสุข คนดีคือใคร พระพุทธเจ้าท่านนิยามไว้แสนง่ายนะครับท่านบอกว่าคนดีคือคนที่คิดดี พูดดีและทำดี ใครที่ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ3ประการนี้ก็คือคนดี และความดีคืออะไร ความดีก็คือผลของการกระทำหรือพฤติกรรมต่างๆซึ่งสืบเนื่องกับการคิดดีพูดดีและทำดี ในทางพระศาสนานะครับแบ่งวิธีสร้างความดีไว้ถึง10วิธี 1. ทานนามัย ก็คือความดีเกิดจากการให้ทานแบ่งได้ ก็เป็นให้ธรรมเป็นทานนะครับคือให้ธรรมะเป็นทานเหมือนพระภิกษุทั้งหลาย 2ก็คือให้วัตถุเป็นทานนะคือการให้วัตถุทรัพย์สินเงินทองแก่ผู้อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เสื้อผ้าของใช้เก่าๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ 3ให้อภัยเป็นทาน ถ้าเราไปโกรธเกลียดชังข้างแค้นไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเขา ก็มาขออโหสิซึ่งกันและกัน ประการที่2ศีลใหม่ก็คือความดีจากทำหน้าที่นะครับมีวินัย ความดีที่เกิดจากการเป็นคนที่รู้จักมีวินัยในการดำรงชีวิตเคารพกฎกติกามารยาทรัฐธรรมนูญ ในการอยู่ร่วมกันทั้งหมด ประการที่3ภาวนาใหม่ก็คือคุณงามความดีซึ่งเกิดจากการที่เราเป็นคนที่รู้จักฝึกจิตให้มีสติ จนกระทั่งว่าเรามีสุขภาพจิตมีคุณภาพจิต แล้วก็มีสมรรถภาพจิตที่ดี ประการที่4อัปปจายนะใหม่ คือคุณงามความดีที่เกิดจากการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ รู้จักเจียมรู้จักถ่อมรู้จักว่า เวลาเข้าสังคมแล้วจะต้องแสดงอย่างไร ประการที่5เวยาวัจจมัยก็คือการมีจิตสำนึกสาธารณะนะครับคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์พูดอีกอย่างหนึ่งว่าการมีจิตในเชิงสังคมสงเคราะห์ เห็นใครทำคุณงามความดีอยู่ที่ไหนแล้วอดรนทนไม่ได้นะครับอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ไปช่วยเกื้อกูลให้กำลังใจ ประการที่6ปัตติทานามัยก็คือการแบ่งคุณงามความดีหรือแบ่งความสุขความรื่นเริงบันเทิงใจที่ตนได้รับ จากการทำอะไรดีให้แก่คนอื่น ประการที่7ปัตตานุโมทนามัยก็คือบุญหรือคุณงามความดีที่เกิดขึ้นจากการพลอยโมทนาสาธุ การนะครับเมื่อเห็นคนอื่นเขาทำอะไรดีๆนับเป็นคุณงามความดีที่ถูกออกแบบมาเพื่อ กำจัดความริษยาโดยตรง เพราะธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังไม่ผ่านการศึกษา เวลาเห็นคนอื่นทำความดีก็วิจารณ์ไป จิกไปกัดไปวิจารณ์แล้วใช่จะมีความสุข เท่ากับว่าเรากำลังเอาเข็มทิ่มตัวเองลงไป ตัวเองกลับมีความทุกข์เพราะไม่รู้จักโมทนาสาธุในความดีของคนอื่น ประการที่8ธรรมัสวนะใหม่นะก็คือคุณงามความดีที่เกิดจากการรู้จักฟังในสิ่งที่เป็นแก่นสาร การรู้จักเลือกฟังสิ่งที่ดีงามล้ำเลิศซึ่งจะก่อให้เกิดสุนทรียะ คือความงดงามในชีวิตเป็นบุญชนิดหนึ่งเหมือนกัน ประการที่9ธรรมเทศนาใหม่ก็คือคุณงามความดีที่เกิดขึ้นจากการให้ความรู้เป็นวิทยาทานแก่เพื่อนมนุษย์ทั้งโลก การแสดงออกทางความคิดการแสดงออกทางคำพูด การแสดงออกทางการกระทำของเรานั้นก็ ให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตของคนซึ่งอยู่ตรงหน้าของเรา นั่นก็คือการแสดงออกที่เป็นบุญ เป็นคุณงามความดีทั้งหมดเหมือนกัน ประการสุดท้ายประการที่10นะครับก็คือทิฏฐุชุกรรม ข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากนะครับเป็นหัวใจของทุกข้อแปลว่าการปรับทัศนคติของเราให้ตรงกับความจริง ซึ่งความจริงในโลกนี้มีลักษณะอิงอาศัยซึ่งกันและกัน และ มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่ในตัวแต่มนุษย์ก็มักจะเลือกมองความจริงเฉพาะบางส่วนบางท่อนผลก็คือทำให้เรากลายเป็นคนใจแคบถ้าเราเห็นตรงกับความจริง ก็คือเราเห็นว่าโลกนี้สรรพสิ่งล้วนอิงอาศัยกันเราจะออกจากความเป็นคนใจแคบเราจะทำอย่างไร เราจะไม่เป็นคนที่ไร้สาระอีกต่อไป ชีวิตนี้ทั้งชีวิต จะกลายเป็นชีวิตที่มีแก่นสารและมีประโยชน์ ความดีเป็นเรื่องที่เราทุกคนประพฤติปฏิบัติได้และความดีนั้นทำได้ทุกกาลเทศะของชีวิตพูดอีกอย่างในหนึ่งก็คือชีวิตอยู่ตรงไหน พื้นที่ในการทำคุณงามความดีก็อยู่ตรงนั้นถ้าเราทำคุณงามความดีเราเองก็จะมีความสุข ใช่ไหมท่านผอ.บอสผอ.บอส บุญธรรมสิทธิภาลุ้นเหลือเกิน <laughs> ท่านผอ.ดร.พัชรพงศ์ เพื่อนพ้องชาวปรดน้องโตเต้เป็นไงนะครับดร.พัชรพรดร.ปานทัศน์เป็นยังไงหายดีหรือยัง <laughs> ทางสกลนครเนาะ ก็โอ้ยฝนฟ้าตกดีจริงๆครับพี่น้องครับตกตอนเมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของท่านนะครับ ดูความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับพร้อมพันธ์กุลภาและสมพงษ์อุมวันขอบคุณครับสวัสดีครับ